สวัสดีครับพบกับครูอุดมสอนคณิตนะครับ วันนี้ครูจะพาพวกเรานะครับไปทำแบบฝึกหัดหน้าที่สี่สิบหกกันนะครับ เราไปดูกันเลยนะครับไปเลย เติมตัวเลขแสดงจำนวนพร้อมเครื่องหมายบวกหรือเครื่องหมายลบ เราไปดูข้อที่หนึ่งกันเลยนะครับ นำเชือกสี่เมตรเจ็ดสิบหกเซนติเมตร กับเชือกหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตร วางต่อกันยาวเท่าไหร่นะครับตรงนี้เราวิเคราะห์โจทย์นะครับ นำเชือกสี่เมตรเจ็ดสิบหกเซนติเมตรกับเชือกหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรมาวางต่อกันนะครับจากการวิเคราะห์แล้วนะครับน่าจะเป็นการบวกใช่ไหมครับฉะนั้น วิธีทำนะครับเวลาเราเขียนนะครับตรงนี้นะครับเราเคยได้ได้เรียนมาบ้างแล้วนะครับวิธีการเขียนก็คือ เพื่อเป็นการสะดวกนะครับ เราจะได้ไม่ต้องเขียนคำว่าเมตรหรือว่าเซนติเมตรหลายๆครั้งนะครับในแต่ละบรรทัดเราก็เขียนไปไว้ด้านบนนะครับ นะ ตรงบรรทัด ที่เขียนคำว่าวิธีทำตรงนี้นะครับ เขียนคำว่าเมตรแล้วแล้วก็เว้นช่วงนะครับให้พอประมาณนะครับก็เขียนคำว่าเซนติเมตร เนื่องจากว่า ในโจทย์ที่เขาให้มานะครับมีคำว่าเมตรกับเซนติเมตรอยู่นะครับฉะนั้นเราก็เขียน นะครับแยกออกมาแบบนี้นะครับ เรา จะนำนะครับ ประโยคบอกเล่าหนึ่งกับบอกเล่าสองมาเขียนนะครับในบรรทัดที่หนึ่งกับบรรทัดที่สองนะครับเราก็ดูนะครับเราเลือกเอาบรรทัดที่หนึ่งเขียน จากประโยคบอกเล่าหนึ่งเลยนะครับนำเชือกสี่เมตรเจ็ดสิบหกเซนติเมตรนะครับคำว่าเมตรตรงนี้ก็คือเป็นสี่เมตรนะครับเราก็เขียนเลขสี่ไปเลยครับ เซนติเมตรก็เป็น เจ็ดสิบหกเซนติเมตรนะครับ เมื่อกี้เราวิเคราะห์แล้วนะครับว่าต้องใช้เครื่องหมายบวกเราก็เขียนเครื่องหมายบวกนะครับ นะต่อมาบรรทัดที่สองเราก็เอาประโยคบอกเล่าสองนะครับ นะ เชือก หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเซนติเมตรดังนั้นหนึ่งร้อยหกสิบเก้านะครับให้เรา คิดนะครับเปรียบเทียบนะครับหนึ่ง ร้อยเซนติเมตรเท่ากับหนึ่งเมตร นะครับฉะนั้นเราก็จะแยกตรงนี้ได้ว่า หนึ่ง เมตร หกสิบเก้า เซนติเมตร นะครับเราก็มาเขียนตรงนี้นะครับ ก็เป็นหนึ่งเมตร หกสิบเก้าเซนติเมตร บรรทัดที่สามนะครับ วางต่อกันยาวนะครับก็คือเป็นประโยคตรงนี้นะครับวางต่อกันยาวตัดคำว่าเท่าไหร่ออกใช่ไหมครับ เราจะหาคำตอบนะครับฉะนั้นการบวกกันเราก็บวกกันทำธรรมดานะครับเหมือนหลักการบวกทั่วไปนะครับ หกบวกเก้านะครับก็เป็นสิบห้านะครับใส่ห้า ทด หนึ่งนะครับ ต่อมา เราก็ดูนะครับเจ็ดบวกหกเท่ากับ สิบสามบวกกับอีกหนึ่งเป็น สิบสี่ใช่ไหมครับทีนี้ตรงนี้นะครับ เป็นหนึ่งร้อยสี่สิบห้ ห้า นะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะทำยังไงนะครับ ต่อมา สี่ บวกกับ หนึ่ง ก็เป็น ห้า ทีนี้นะครับให้นักเรียนพิจารณานะครับ ถ้าเราจะตอบว่า ห้า เมตร หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เซนติเมตรนะครับ ยังไม่ถูกครับ ดังนั้นถ้าเราพิจารณาจากการเปรียบเทียบความยาวนะครับ หนึ่งร้อย เซนติเมตรเท่ากับ หนึ่ง เมตร ฉะนั้นตรงนี้นะครับ นะมันถึง หนึ่งร้อย เซนติเมตร ฉะนั้นเราก็ต้องปัดนะครับ เราจะต้องปัด หนึ่งร้อย ตรงนี้นะครับ ให้มันเป็น หนึ่ง เมตรนะครับ ฉะนั้น ถ้าเราปัดตรงนี้นะครับ หนึ่งร้อย ตรงนี้นะครับ ก็จะกลายเป็น ห้า บวก หนึ่ง นะครับ เราจะต้องเขียนคำว่าหรือในบรรทัดตอบมาด้วยนะครับ ฉะนั้นก็จะเป็น ห้า บวก หนึ่ง ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น หก เมตรนะครับ ที่เหลือก็จะเป็น สี่สิบห้า เซนติเมตรครับ ตอบวางต่อกันยาว หก เมตร สี่สิบห้า เซนติเมตร แบบนี้ครับ เรามาดูโจทย์ข้อต่อไปนะครับที่เขาให้มานะครับ อาคารเรียนสูง แปด เมตร สามสิบ เซนติเมตร เสาธงสูง สิบ เมตร สิบห้า เซนติเมตร เสาธงสูงกว่าอาคารเรียนเท่าไหร่ เรามาวิเคราะห์โจทย์นะครับ นะก็เขาให้มาแบบนี้นะครับ นะฉะนั้น เป็นการเปรียบเทียบนะครับ นะเขาถามว่าเสาธงสูงกว่าอาคารเรียนเท่าไหร่ เสาธงนี่สูง สิบ เมตร สิบห้า เซนติเมตร อาคารเรียนสูง แปด เมตร สามสิบ เซนติเมตร ฉะนั้นการเปรียบเทียบ เราวิเคราะห์แล้วนะครับ น่าจะใช้การลบนะครับ วิธีทำนะครับ ตรงวิธีทำนะครับ บรรทัดเดียวกันนะครับ เวลาเราเขียนนะครับ เราก็เขียนแยกคำว่าเมตรกับเซนติเมตร เนื่องจากว่าโจทย์นะครับ มีคำว่าเมตรกับเซนติเมตรอยู่ด้วยนะครับ ฉะนั้นเพื่อไม่ให้เราต้องเขียนบ่อยๆหลายๆครั้งนะครับนะ ทั้งคำว่าเมตรหรือว่าเซนติเมตรนะครับ ฉะนั้นเราก็กำหนดตรงนี้นะครับว่าเมตร นะตรงแถวนี้นะครับ นะตัวเลขที่เราเขียนลงไปจะต้อง เป็นหน่วยคำว่าเมตรนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเซนติเมตรทั้งหมดนะครับ เราก็มาดูนะครับ ทีนี้เราวิเคราะห์ไปแล้วว่ามันเป็นการลบนะครับ ประโยคที่เราจะต้องเอามาเขียนในบรรทัดแรกนะครับ เราก็มาวิเคราะห์ดูว่าถ้าเป็นการลบ นะเราจะต้อง เอาตัวเลขที่มากกว่านะครับ มาเป็นตัวตั้งที่อยู่ด้านบนนะครับ ฉะนั้นต้องเอาประโยคบอกเล่าสองนี้นะครับ มาเขียนก่อนบรรทัดแรก ก็เป็นเสาธงสูงนะครับ ตรงนี้ก็เป็น สิบ เมตร สิบห้า เซนติเมตร เมื่อกี้เครื่องหมายลบใช่ไหมครับ เราวิเคราะห์ไว้แล้ว เขียนได้เลยนะครับ บรรทัดที่สองนะครับ เราก็เอาประโยคบอกเล่าหนึ่งที่เรา เห็นว่าเป็นตัวเลขที่ น้อยกว่านะครับ เราก็เอามาเป็นตัวลบนะครับ ก็อาคารเรียนสูง แปดเมตรสามสิบ เซนติเมตร นะครับบรรทัดที่สามนะครับเราก็เอาประโยคคำถามมานะครับตัดคำว่าเท่าไรออก นะก็เสาธงสูงกว่าอาคารเรียน นะครับทีนี้วิธีการลบนะครับ ก็จะมี รายละเอียดเทคนิคนิดนึงนะครับที่นักเรียนจะต้อง มาลบนะครับใช้หลักการลบยังเหมือนเดิมนะครับถ้าเราพิจารณาดูจากตรงนี้นะครับตรงเซนติเมตร เซนติเมตรนะครับก็คือสิบห้า ลบสามสิบ นะไม่ได้นะครับสิบห้ามันน้อยกว่าสามสิบเนี่ยลบไม่ได้นะครับฉะนั้นเราต้องไปยืมครับ นะนั้นไปยืมนะครับเราก็ไปยืม เขามีอยู่สิบนะครับเขามีสิบเราไปยืมนะครับยืมมาหนึ่ง เขาก็จะเหลือเก้า ตรงนี้เหลือเก้าเมตรนะครับ หนึ่งเมตรนะครับ ถ้าเรายืมมาอยู่ในหมวดของเซนติเมตรนะครับ หนึ่งเมตรนะครับเท่ากับ หนึ่งร้อยเซนติเมตร เรายืมเข้ามาหนึ่งเมตรนะครับมาอยู่ในหมวดของเซนติเมตรเนี่ยก็จะเป็น หนึ่งร้อยนะครับฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าเราเขียนเดี๋ยวครูตัดให้เห็นเลยนะครับจะเป็นหนึ่งร้อย สิบห้าเซนติเมตร นะครับเนื่องจากว่าเราเอาเข้ามา หนึ่งร้อยเซนติเมตรใช่ไหมครับของเรามีอยู่สิบห้าเซนติเมตรก็จะเป็น หนึ่งร้อยสิบห้าเซนติเมตร นะครับเราก็เอามา ลบกับสามสิบเซนติเมตรนะครับเราก็มาลบได้เลยนะครับ ห้าลบศูนย์ก็เหลือ ห้า ตามหลักการเดิมเลยนะครับต่อมาหนึ่งลบสามไม่ได้ก็คือเราไปยืมใช่ไหมครับแต่ทีนี้เราเห็นว่าเป็นสิบเอ็ดอยู่แล้วนะครับเราก็สิบเอ็ดเลยนะครับสิบเอ็ดลบสามเหลือเท่าไหร่นะครับก็จะเหลือแปดนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแปดสิบห้า เซนติเมตร นะครับ ต่อมาตรงเมตรนะครับสิบเนี่ยโดนยืมไปเหลือเก้า นะเก้าลบแปดก็เหลือ หนึ่งครับ ตอบเสาธงสูงกว่าอาคารเรียน หนึ่งเมตรแปดสิบห้าเซนติเมตรนะครับ เขียนเป็นตัวเลข ไทยนะครับ ที่เราจะต้อง เอาไปจำนะครับวิธีการคิดก็คือการยืมเข้ามาเนี่ยนะครับหนึ่งเมตร จะต้องมาแปลงเป็นเซนติเมตรเนี่ยจะต้องใช้การเปรียบเทียบนะครับหนึ่งเมตรเท่ากับหนึ่งร้อยเซนติเมตร แล้วเอามาบวกกับที่เรามีอยู่นะครับจากนั้นเราก็ลบกันตาม วิธีการลบปกติ เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียน หวังว่านักเรียนคงจะทำได้นะครับแล้วก็ให้นักเรียนนะครับไปทำความเข้าใจนะครับให้มากขึ้นนะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครูด้วยนะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ครูทำคลิปดีๆต่อไปครับสำหรับวันนี้ครูต้องกล่าวคำว่าสวัสดีครับ